โอเค วันนี้ก็จะ สอนต่อเรื่องฟังก์ชันต่อเนื่องเป็นช่วงๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ เรียนกันมาแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะสอนอะไรอะ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเคยเรียนมาแบบ เน้นๆมาแล้วว่าจาก math จากอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเนี่ย ถ้าเราจะหา a ตรงนี้เราหายังไงก็ลิมิตฝั่งทางลบเข้าหาฝั่งทางบวกเข้าหา ให้เช็ค 3 ข้อนี้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ a ทางลบเท่ากับเท่าไหร่ และลิมิต x เข้าใกล้ a ทางบวกเท่ากับเท่าไหร่ และ 2 อันนี้ต้องเท่ากัน แล้วจากนั้นเราก็จะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ a เฉยๆเนี่ย มันก็คือค่าที่ a 2ตัวนี้มันเท่ากันอะ ก็คือค่า L ค่าเดียวกัน ซึ่งมันต้องหาค่าได้ใช่ไหมพอมันหาค่าได้ปุ๊บเรามาหาข้อ 2 ต่อ โดยการเอา a เนี่ยไปแทนในฟังก์ชัน ว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ และต้องหาค่าได้ แล้วข้อ 3 คือ พอมันหาค่าได้เนี่ย fa ที่เราไปแทนเนี่ย ก็ต้องมีค่าเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a ด้วย ที่เราหาในตอนแรก แค่นี้มันก็จะสรุปได้เลยว่ามันต่อเนื่อง เพราะนั้นก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้คือ ใช้ความรู้พื้นฐานของตัวเองก็สามารถแบบหาได้หรือว่า ถ้าเจอตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่าง เดี๋ยวก็เข้าใจเองไม่จำเป็นต้องแบบ อธิบายเพิ่มเติมหรือไม่ได้มีวิธีคิดอะไรมากมาย ส่วนเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องการลู่เข้าแบบสม่ำเสมอ ซึ่งตรงนี้ ทุกคนก็ต้องได้เรียน ทุกคนก็ต้องจำได้ เพราะว่า มันเยอะนะ มันเยอะมากแบบเนี่ยวิธีการเช็คการลู่เข้าลู่ออกเนี่ย การทดสอบอนุกรมเนี่ยมันมีทั้งแบบการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบแบบลิมิต การหาโดยใช้ integrate การใช้อัตราส่วน การใช้รากของ n แล้วก็ยังมีอีกมากมายเยอะไปหมด ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าให้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูจะมีแบบ เกือบเป็น10ตัวอย่างเลย ซึ่งมันเยอะมาก ตรงเนี้ยคือมันจะเป็นย่อยๆๆไปแค่วิธีการหาการลู่เข้า ส่วนการลู่เข้าแบบสม่ำเสมอเนี่ย ตรงนี้ ในหนังสือฟูเรียนะเขาบอกเอาไว้ ว่ามันต้องมี3ข้อนี้คือ 1เนี่ย fn ต่อเนื่องที่จุด p แล้วฟังก์ชัน limit f เนี่ยก็จะต้องต่อเนื่องที่ p เหมือนกัน ซึ่งงงใช่ไหมงงเหมือนกัน ต่อไปข้อ 2 limit n เข้าใกล้ infinity integrate a ไป b เนี่ย fn จะเท่ากับ limit a ไปเอ้ย integrate a ไป b เนี่ย limit n ก็คือเอา limit เข้าไปข้างหน้าเข้าไปข้างใน integrate ได้นะ มันมีค่าเท่ากัน แล้วก็ข้อ 3 เนี่ยเขาบอกว่า limit n เข้าใกล้ infinity ของ f n x ที่ diff 1ครั้งเท่ากับ f x ที่ diff 1ครั้ง ตรงเนี้ย ที่วงเอาไว้ว่า มันไม่จริงเสมอไป เพราะมันมีตัวอย่างข้างล่างเนี่ยที่ทำเอาไว้ให้แล้วเนี่ย จากตรงเนี้ยถ้าเราเห็นแบบเนี้ยเราก็จะ คนที่ลองทำหาเช็คการลู่เข้าอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่ามันลู่เข้า แต่ปัญหาคือ นี่นะ พอเราแทน มันจะกลายเป็น fnx เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ0แล้วก็ มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ n ส่วน1ส่วน n ซึ่ง a 1ส่วน n มาจากไหนก็คือเราแค่เอา n ไปส่วนทั้ง3ตัวเลย มันก็เลยกลายเป็น1ส่วน n ส่วน0เนี่ยมันก็เป็น0อยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยน ดังนั้นเรามาหา fx fx เนี่ย ก็จะเท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity fnx เท่ากับ0ทำไมถึงเท่ากับ0ก็คือเราแทน x เท่ากับ0จากในเนี่ย ขอบซ้ายเนี่ย แทนไป แล้วลิมิตก็จะได้เป็น0เพราะว่ามันเป็น0ส่วน n เนาะยังไงก็เป็น0ส่วนอันต่อมาคือเราก็แทน1เข้าไปต่ออีกเขาเรียกว่าอะไรนะขอบขวาขอบขวาแทน x เท่ากับ1ก็จะกลายเป็นลิมิต1ส่วน n ซึ่ง1ส่วน n เนี่ย แน่นอนมันเข้าใกล้0มันลู่เข้า0ดังนั้นเดี๋ยว ลวนนิดนึงดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ fx เนี่ยเท่ากับ0ต่อไปเรามาหา fn x ที่ดิฟ1ครั้งมันก็คือการเอา เนี่ยโจทย์คือ fnx อยู่แล้วใช่ไหมเอามาดิฟ x ก็เอากำลัง n เนี่ยมาไว้ข้างหน้าเอากำลัง n ไว้ข้างหน้าปุ๊บเนี่ย ไอยกกำลังข้างบนก็จะต้องลบ1ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วทีนี้เราก็ตัด n ตัด n นี่ก็จะเหลือ x ยกกำลัง n ลบ1นี้ก็จะได้ว่าเนี่ย f diff แล้วแทน x เป็น1มันเท่ากับ0เพราะว่า a ตัวเนี้ย ยังไงดิฟออกมามันก็จะได้เป็น0เสมอ แล้วพอมันแทน1เข้าไปเนี่ยยังไงก็เป็น0เพราะมันเป็นเลข0แล้วมันไม่มีตัว x อยู่ในนั้นน่ะสุดท้ายมันจะเป็น0เสมอ0ตลอดเลยส่วน fn 1 diff เนี่ยมันเท่ากับ1เพราะเราแทน n เท่ากับ1ตามในนี้ มันกลายเป็น1ลบ1เป็น0 x กำลัง0เป็น1สุดท้ายก็เป็น1ไม่สิ นี่มันคือแทนใน x ขอโทษที1แทนใน x ก็จะกลายเป็น1ยกกำลัง n ลบ1ซึ่ง1ยกกำลังอะไรก็ตามมันได้เท่ากับ1อยู่แล้วเนาะดังนั้น2อันเนี้ยมันก็เลยไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันปุ๊บมันก็เลยเป็นข้อที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเนี่ยมันไม่จริงเสมอไปนะมันอาจจะมี บางข้อที่เนี่ย มีแค่มีไม่ครบ3ก็ได้ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะโดยรวมแค่แบบอธิบายให้ฟังแบบ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก ก็จะข้ามมาที่เรื่อง เซตเชิงตั้งฉากของฟังก์ชันเลยละกัน ซึ่งตรงเนี้ย ก็เขียนมาไว้แล้วเหมือนกันว่า เราต้องรู้ก่อนนะว่าผลคูณในเวกเตอร์ อันนี้จะเกี่ยวกับอะไรแคลเรื่องแคลคูลัสละ เราก็จะต้องเอาผลคูณภายในเวกเตอร์ก็คือใช้สัญลักษณ์นี้ หรือจะทำเป็น dot ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นใช้ทางนี้มากกว่า แล้วก็ จะมีนิยามเขาบอกไว้ นิยามหรือทฤษฎีไม่รู้จำไม่ได้ละ บอกว่า fx และ gx เนี่ยจะตั้งฉากกันบนช่วง ab เนี่ย ก็ต่อเมื่อนะ ผลคูณภายในเวกเตอร์ของ fg เนี่ย เมื่อกี้พี่พูด fx กับ gx หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกับไม่ได้พูด gx อ่ะ เท่ากับ integrate ขอบล่างก็คือ a ขอบบนก็คือ b ตามช่วง แล้วก็เอา fx กับ gx อ่ะมาคูณกันแล้วเอาไป integrate dx แล้วต้องเท่ากับ 0 นี่คือสูตร นี่คือวิธีการหาเซตเชิงตั้งฉากนะต่อไปเรามาดูเขาเรียกว่าอะไร ที่เขาคิดเอาไว้ให้แล้วว่าเป็นข้อสังเกตของเราเนาะว่าถ้าเกิดว่า ตัวเหมือนกันเนี่ยที่พี่เขียนไว้เนี่ยถ้าตัวไม่เหมือนกันจะเท่ากับ0ก็คือ อย่างสมมุติซ้ายเป็นไซน์ทางขวาเป็นคอสอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน แสดงว่าคำตอบมันจะเท่ากับ0แต่ถ้าเกิดมันเป็นไซน์ไซน์1 1 2 2 cos cos อย่างเงี้ยถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่ปุ๊บมันไม่ใช่0แน่นอนมันจะเป็นตัวที่มีคำตอบมันจะหาค่าได้ ก็คือ หาค่าได้ยังไงก็คือเนี่ยเอาไปแทนในเนี้ย เอาไปคูณกันแล้ว integrate ออกมาน่ะมันจะมีค่า ก็คือไม่ตั้งฉากเพราะมันไม่เท่ากับ0ใช่ปะเพราะเรื่องนี้เราต้องการหาเซตที่มันเท่ากับ0ที่มันตั้งฉากดังนั้น สองตัวเนี้ยต้องไม่ซ้ำกันมันถึงจะเท่ากับ0หรือตั้งฉากนั่นเอง มีค่าไม่เท่ากันด้วย ต่อไปการตั้งฉากปกติก็เป็นพวกตัวเลขอะไรพวกนี้มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้เลยแต่อันเนี้ยคำตอบมีแค่สองอย่างคือ0กับ1ถ้ามันเท่ากันจะเป็น1ถ้าไม่เท่ากันเป็น0เหมือนเดิมเหมือนข้างบนไม่ได้มีการสลับเปลี่ยนยังไงทั้งสิ้นก็แค่โอเค ตั้งฉากปกติก็จะง่ายหน่อยเนาะเพราะว่าคำตอบมีแค่0กับ1ประมาณนั้นนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าตัวอย่างเนี่ย วิธีการทำเริ่มจาก ข้อ1เลย ข้อ1เขาบอกว่า fx เท่ากับ sin และ gx เท่ากับ cos โดยที่ ขอบอยู่ตรงนี้ทีนี้ จำเรื่องก่อนหน้านี้ได้ไหมที่เราเรียนกันในเรื่องฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่แล้วเอาฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่มาใช้ได้ว่า เนื่องจาก Fx เนี่ยมันเท่ากับ sin ใช่ปะ ซึ่ง sin เป็น ฟังก์ชันคี่ ต้องจำให้ได้นะ sin cos แล้วก็ และ gx เนี่ย เท่ากับ cos ซึ่ง cos x เป็น ฟังก์ชันคู่ เราก็จะได้ว่า fx คูณ gx เนี่ย มันก็เท่ากับ sin x ที่เป็นฟังก์ชันคี่คูณกับ cos x ที่เป็นฟังก์ชันคู่จำได้ใช่ไหมที่พี่บอกว่าฟังก์ชันคู่คูณฟังก์ชันคี่ฟังก์ชันคี่คูณฟังก์ชันคู่โอเคถ้าฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันมาคูณกันนะมันจะได้เป็นฟังก์ชันคี่เสมอดังนั้น เราก็จะกลายเป็นว่า ไอ้สองตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันคี่ และทีนี้มันช่วยอะไรได้ จำ สูตรเมื่อกี้ได้ไหมสูตรการหา การตั้งฉาก เขาบอกว่า integrate ab fx gx dx ต้องเท่ากับ0แล้วทีนี้ นี่คือ a ของเรา a คือลบพายและนี่คือ b ของเรา b คือพายสังเกตว่ามันเป็นขอบสะท้อนใช่ไหม มันเหมือนกันมันแค่ต่างกันแค่ตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกดังนั้นเราใช้สูตรพี่ถึงใช้สูตรตรงนี้ได้เราจะสรุปได้ว่า อินทิเกรตลบพายไปถึงพาย fx gx เนี่ยเท่ากับ0นี่ เพราะเขียนเหตุผลไป เพราะว่า เอ้า <laughs> โทษทีลืม dx ข้างบนตรงนี้ เพราะอะไรเอ่ย เพราะตามสูตรนั่นแหละนะตาม คำเขาเรียกว่าอะไรไอ จุดสำคัญของมันอะที่พี่บอกไปเมื่อคลิปก่อนว่า f x g x dx เนี่ย มันจะเท่ากับ0พี่จะเขียนซ้ำทำไมอ่ะเบอร์เนาะ สรุป <laughs> สั้นๆก็คือ มันเท่ากับ0เพราะมันเป็นฟังก์ชันคี่นั่นเอง นี่ ดังนั้น ก็จะเขียนสรุปว่า fx และ gx เนี่ย มันตั้งฉากกัน นี่คือวิธีการหาการตั้งฉากต่อไปมาดูข้อ 2 ข้อ 2 เราใช้ ถ้าข้อ 2 เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย เราไม่สามารถหา ด้วยการใช้การตั้งฉากได้ ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นขอบสะท้อนใช่ปะนี่เป็นขอบสะท้อนเหมือนกัน แต่เราใช้ เทคนิคแบบเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่า1บวก x กำลัง2เป็นฟังก์ชันคู่หรือฟังก์ชันคี่ เรารู้ว่า x เป็นคู่หรือคี่ เราหาได้ แต่ตรงนี้เราไม่รู้ เราก็ไม่สามารถใช้วิธีที่2คืออีกวิธีนึงได้ ก็คือวิธีตามสูตรเลย ว่าสูตรของมันอะคือ <laughs> สูตรของมันคือ จาก integrate ทำไมเขียนไม่สวย integrate a b fx gx dx เนี่ย ก็จะเท่ากับ integrate -1 1 fx ก็คือ1บวก x กำลัง2คูณด้วย gx ก็คือ x แล้วก็ dx ตรงนี้จะได้เท่ากับ integrate -1 1เอา x คูณเข้า ก็จะได้เป็น x บวก x กำลัง3 dx และทีนี้พอเรา integrate ปุ๊บ x ก็บวกกำลังเข้าไปก็กลายเป็น x กำลัง2ส่วนด้วย2บวกด้วย x กำลัง4ส่วนด้วย4โดยใส่ขอบว่ามันเป็น-1ถึง1ดังนั้นตรงนี้จะกลายเป็น1ส่วน2บวก1ส่วน4ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน4คำตอบเป็น0ก็จะสรุปได้ว่า fx และ gx เนี่ย มันตั้งฉากกันนั่นเอง มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย วันนี้ก็ ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายไหมก็ เป็นอีกหนึ่งพื้นฐานที่จะปูไปสู่ เข้าสู่บทเรียนที่แบบเกี่ยวกับฟูเรียจริงๆอะเนาะดังนั้นตรงเนี้ยก็ควรจะรู้เอาไว้ว่ามันทำยังไง มันหายังไง นี่ก็เป็นคร่าวๆว่าโอเคตั้งฉากแบบนี้ไอ้พวกตรงเนี้ย มันจะนำไปสู่เขาเรียกอะไร ทฤษฎีบท เกี่ยวกับการพูฟต่างๆ การพิสูจน์ต่างๆ ให้เห็นว่า สมการของอนุกรมฟูเรียเนี่ยมาจากไหน ซึ่งมาจากเนี่ย มาจากพวกเนี้ย มาจากคลิปนี่แหละที่เราเรียนกันเนี่ย ฟูเรียมาจากสิ่งที่เราเคยเรียน มันมารวมตัวกันทั้งหมดเลย แล้วกลายเป็นฟูเรียอีกรอบนึง เพื่อให้แบบอารมณ์ เรียนได้ง่ายขึ้นรู้เรื่องขึ้นอะไรประมาณนี้วันนี้ก็ มีแค่นี้เนาะคือสอนคลิปเดียว3ฟังก์ชัน3เรื่องเลยเพราะว่า เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะเน้นให้ยังไงดีอะ มันเป็นอารมณ์แบบเบสิกพื้นฐานที่ควรรู้แต่ ไม่ได้มีในข้อสอบอะ <laughs> เข้าใจไหม ก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะเน้นตรงไหนให้เนาะวันนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า